ชีวิตทางโลกเนี่ยคงสับสนพอสมควรเนาะ สับสนไหมจ๊ะ สับสนมากเนาะ เอามากเหรอ นึกว่านิดหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นใครใช้ชีวิตทางโลกได้เนี่ยเก่งๆเนาะ <laughs> อ๋อถูๆใสๆ <laughs> เห็นแล้ว มันจะทำประโยชน์ ให้กับชีวิตได้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ คือมันจะหมดเวลาเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆเนี่ยเนาะ ก็ งั้นเนาะ <laughs> ตั้งชีวิตแบบลูกพระธรรมทายาท เพื่อจะว่าปลอดกังวลเลย ปลอดกังวล แสวงหาหนทางพระนิพพานนะ โอ้แล้วยิ่ง ถ้าได้มาศึกษา วิชาธรรมกายเลยนะ โอ้เดี๋ยวหนุกหนานบุญบันเทิงเลย คือมันมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ก็ ตื่นแต่เช้า <laughs> อะไรนะจ๊ะ อ๋อวนไปหาใหม่ แล้วกินใหม่ <laughs> โอ้ยพูดแล้วซึ้ง ฟังแล้วหยอง <laughs> แต่ชีวิตนักบวชเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจทำมาหากินนะจ๊ะ มันถึงจุดอิ่มตัวน่ะ ขี้เกียจเป็นพระไม่ได้นะ ไม่ได้เลย ต้องขยัน แต่ขยันในสิ่งที่ควรขยันนะ <laughs> ถ้าขี้เกียจก็จะต้องเป็นหนี้ของญาติโยมนะ พระโยมก็อยากได้บุญ เขาเอาชีวิตไปเดิมพันในการทำมาหากิน ก็จะได้ทรัพย์ นี่นะ มาซื้ออาหารมาซื้ออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง และนำมาถวายพระนี่ ไม่ง่ายเนาะ แม้แต่ละคำกลืนนี่ <laughs> นี่นะ พลาดไปได้นะ ต้องนิ่งให้สนิททุกคำกลืนเลย เราก็จะได้เป็นเนื้อนาบุญเป็นแหล่งแห่งบุญ แล้วก็จะได้ชื่อว่าฉันด้วยความไม่เป็นหนี้ อย่างน้อยก็ฉันแบบ ในฐานะเป็นทายาทสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ยังไม่ได้บรรลุธรรม ไม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
นี่เนาะ แต่ถ้าเราตรึกไปองค์พระชัดใสสว่างทุกคำกลืนเลยนะ โอ้ จะฉันแบบสามีทีเดียว ทีเดียวนะความใจนะคนละเรื่องกับสามีทางโลกนะ ในฐานะเป็นผู้ให้สามีบริโภคนี่นะ ใช่ไหมจ๊ะ นี่นะ สามีบริโภคทีเดียว ในฐานะเป็นผู้ให้คือเราอยู่เฉยๆและโยมก็เป็นเนื้อนาบุญและโยม มาเสียบปลั๊ก อย่างนี้ไง บุญกระแสทานบุญจากเราก็ไปถึงโยม ได้ด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าบวชพระแล้วจะมีโอกาสศึกษาเรียนรู้เนี่ย วิชาที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ ศึกษาเรียนรู้มาที่ท่านได้บรรลุมานี่นะจ๊ะ ที่เอามาสอนในพระไตรปิฎกแค่ นิดหน่อยเท่านั้นอุปมาเหมือนใบไม้ในกำมือ ซึ่งจะเทียบกับปริมาณใบไม้ในป่าแล้วก็ ปริมาณใบไม้ในป่ามีมากกว่าใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ ความรู้ท่านมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าใบไม้ในกำมือนี่เพียงพอสำหรับเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานดับทุกข์ได้ ก็เอาละ หลังจากนั้นอยากจะศึกษาเพิ่มเติมอะไรก็เอาแต่ถ้าหากเพื่อการดับกิเลสอาสวะ เอาความรู้แค่ 84,000 พระธรรมขันธ์ มาเหมือนใบไม้ในกำมือก็เพียงพอเนาะ นี่จ้ะ แต่จริงๆยังต้องรู้อีกเยอะเลยอย่างคำว่าแสงโกฏวาลอนันตจักรวาล นี่เนาะ มีจริงหรือ มีจริง อยู่ตรงไหน แต่ละจักรวาลเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ทำไมถึงมัน มีเขตแดนระหว่างจักรวาล แล้วทำไม แต่ละจักรวาลนี่ จึงไปมาหาสู่กันไม่ได้ ถ้าเรียนวิชาธรรมกายทำไมเราจึงจะเชื่อมกันติดเอาหนักเข้าไปอีกนะนี่เนาะ ใครทำให้มันแยกออกไปหรือของดั้งเดิมเป็นยังไง มันก็จะศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดีไหม อ๋อสนุกจ้าสนุกสนอน